สวัสดีครับนักเรียน เราวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงข้อสอบ ONET นะครับปีการศึกษา 2562 นะครับ มาดูข้อแรกนะครับ ข้อแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ สนามไฟฟ้านะครับ แล้วก็แรงที่กระทำต่ออนุภาค ในสนามไฟฟ้า สม่ำเสมอนะครับ มาดูโจทย์นะครับว่าเขาถามว่ายังไง นะ เขาก็ให้มาเป็นสถานการณ์ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ โดยปกติแล้วพื้นผิวโลกมีสภาพเป็นกลางทางไฟฟ้า เนื่องจากประจุไฟฟ้าบวกและลบมีจำนวนเท่าๆกัน ปกตินะ เท่าๆกัน แต่ว่าข้อนี้ต้องไม่ปกตินะครับ เพราะว่าแต่ในช่วงที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง แต่นะครับ บริเวณฐานเมฆจะมีประจุไฟฟ้าลบอยู่เป็นจำนวนมาก ฐานเมฆก็คือบริเวณนี้ นี่คือฐานเมฆนะครับ ก็บริเวณที่มีกลุ่มก้อนเมฆอยู่จำนวนเยอะๆนะครับ ตอนนั้นมี ไอน้ำนะครับ มีการแตกตัวของไอน้ำแล้วก็เป็นประจุลบนะฮะ แรงไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็น keyword นะครับ แรงไฟฟ้าและสนามไฟฟ้า จากฐานเมฆ จะทำให้พื้นผิวโลกที่อยู่ใต้ฐานเมฆไม่เป็นกลางทางไฟฟ้า อ้าว ถ้าไม่เป็นกลางเนี่ย อันนี้ผมมาเพิ่มเอานะ ข้างล่างต้องเป็นบวก นะ ก็คือ ตัวฉบับเขาไม่ได้ให้มานะ เป็นบวก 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 โอเค นี่ก็คือปรากฏการณ์นะครับที่โลก นะธรรมชาติเนี่ยนะครับ ก็คือฟ้าปรากฏการณ์ของฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า นะครับ ก็จะมีการ spark นะฮะเหมือนหัวเทียนนะฮะถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆกัน ไม่ต้องติดกันนะสตาร์ทรถนะตอนเป็นเด็กเคยเล่นนะฮะสตาร์ทรถปุ๊บตามช่างร้านช่างนะเขาชอบทำนะเวลาซ่อมรถนะผมก็ไปสังเกตนะครับ แล้วก็ปรากฏว่ามัน spark หากันนะเป็นประกายไฟ อันนี้ก็เหมือนกันนะประจุบวกกับประจุลบ นะฮะก็จะ spark หากันแล้วก็เป็นฟ้าแลบ นะฟ้าผ่าแล้วก็มีฟ้าร้องตามมานะครับ จากภาพทิศทางของสนามไฟฟ้า ระหว่างฐานเมฆกับพื้นผิวโลกใต้เมฆเป็นอย่างไร และถ้านำอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าลบตัวหนึ่ง ตรงนี้นะเขาให้มาเป็นน่าจะเป็นลบนะลบตัวหนึ่งประจุ Q นะครับ ไปไว้ที่จุด x โอเคนะครับ จุด x จะมีแรงไฟฟ้าจากฐานเมฆกระทำต่ออนุภาคดังกล่าวหรือไม่อย่างไร นะที่มาดูตัวเลือกนะเขาก็ถามว่าทิศของ E เป็นยังไง นะฮะ ทิศของ F เป็นอย่างไร เข้าหาเมฆ ก็คือน่าจะขึ้นข้างบนนะลูกศรขึ้น ออกจากเมฆก็น่าจะ ออกจากเมฆลงสู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นลูกศรก็จะมีทิศลงนะเพราะฉะนั้นเราก็มาดูที่ แรงไฟฟ้า F นะซึ่ง F เนี่ย เท่ากับ QE นะ E ก็คือ E ตัวนี้นะ E ตัวเดียวกันนะแล้วมีประจุก็คือค่าของประจุ Q ที่ไปวางอยู่ อันนั้นคือขนาดนะขนาดของมันก็คือ F เท่ากับ QE แต่ว่า F นี่เป็นปริมาณเวกเตอร์เขาก็เลยถามทิศทางนะข้อนี้ไม่มีการคำนวณนะถามแค่ เวกเตอร์ว่ามีทิศทางอย่างไรนะครับนี่เราก็ไปดูนะเราก็จะไปดูว่า สนามไฟฟ้านะเป็นอย่างไรแรงทางไฟฟ้าเป็นอย่างไรนะครับ ครับทีนี้เรามาดูนะครับอันดับแรกก็คือสนามไฟฟ้าก่อนละกันนะครับแรงไฟฟ้าหรือ electric field นะครับ สัญลักษณ์ก็คือตัว E นะ E คืออะไรนะ electric field เนี่ยก็คือบริเวณโดยรอบประจุสมมติว่าเรามีประจุอยู่ประจุหนึ่งนะสมมติว่าเป็นบวกแล้วกันประจุบวกนะครับบริเวณโดยรอบประจุที่มีอำนาจก็คือรอบๆนี้นะ ที่มีอำนาจไฟฟ้าส่งไปถึง นะครับหรือบริเวณรอบๆที่มีแรงทางไฟฟ้าส่งไปถึงนะเป็นปริมาณเวกเตอร์ นะครับหน่วยของ E เนี่ยก็จะเป็น นิวตันต่อ คูลอมนะครับต่อคูลอมแล้วก็มี2หน่วยนะฮะ แล้วก็มีโวลต์ต่อเมตรนะมี2หน่วยเพราะฉะนั้นอย่างงนะครับ ที่เดี๋ยวคราวต่อไปผมจะอธิบายว่า สองหน่วยเนี่ยมาจากไหนอ่ะเดี๋ยวพูดเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็น่าจะมาจากแล้วฮะ E เท่ากับ F ส่วน Q F ก็คือนิวตันนะครับ C ก็คือน่าจะมาจาก ประจุก็คือ คูลอมก็คือตัว Q นะ แล้วก็ไอ V ต่อ M เนี่ยนะ ก็น่าจะมาจากสมการนี้นะ E เท่ากับ V ส่วน D อ้าวนิดนึงนะฮะนิดนึงนี่แหละครับประจุลบนะฮะประจุบวกนะครับ แล้วก็นี่นะฮะมี E อันนี้เป็น V ระยะห่าง ขออภัยนะฮะอันนี้เป็น D นะครับแล้วก็ต่อไฟเข้าไป นะ ต่อแบตเตอรี่เข้าไปสมมตินะครับ ฝั่งนี้เป็นบวกข้างบนน่าจะเป็นลบแล้วก็ มี อยู่ในแผ่นประจุอยู่ในแผ่นโลหะคู่ขนานนะครับ อันนี้ก็จะเนื้อหาก็จะยากมากกว่าระดับของข้อสอบ O-NET นะครับ กลับมาที่ของเรานะครับมาดูทิศทางนะตามที่โจทย์เขาต้องการ ทิศทางของ สนามไฟฟ้านะครับจะมีทิศพุ่งออกจาก ประจุบวก นะจำไว้นะครับ อันนี้นะครับเราจะไปใช้ต่อคำถาม แล้วก็พุ่งเข้าหาประจุลบซึ่งพุ่งเข้า ทุกทิศทุกทาง นะครับพุ่งเข้าทุกทิศทุกทาง นะ แล้วก็ทีนี้เราก็มาดูจากข้อนี้ นะฮะข้อนี้ก็น่าจะเป็นผมไอ้ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย นะครับ สมมติ ข้อเมื่อกี้ประจุลบอยู่ฐานเมฆก็คือข้างบน นะครับ ประจุบวกก็คืออยู่ข้างล่าง นะครับ ทีนี้มาดูว่าจะมีทิศอย่างไร นะ พุ่งออกจากบวกก็คือนี่แหละพุ่งออกเข้าหาแล้ว เข้าหาลบเพราะฉะนั้น E มีทิศพุ่งขึ้นก็คือ พุ่งเข้าหาเมฆนะครับพุ่งเข้าหาเมฆ นี่เรามาดู นะว่าเราน่าจะตอบข้อไหน นะครับ เราน่าจะตอบข้อไหนกัน โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ฮะ เข้าหาเมฆก็คือตรงนี้นะครับ นี่ฮะทิศของมันเป็นแบบนี้ทิศของ E นะฮะ เป็นแบบนี้ โอเคเพราะฉะนั้นก็เราก็จะมาดูแรงไฟฟ้านะครับว่า มีหรือไม่มีอันดับแรกก่อนนะจริงๆแล้วถ้ามีประจุที่อยู่ในสนามไฟฟ้าเนี่ย นะมันก็จะมี นะ มีแรงอยู่แล้วถ้าเป็นประจุ บวก ท่านประจุบวกไปอยู่นะฮะประจุ Q อันนี้ผมพูดถึงน่าจะ3รอบแล้วนะฮะ ประจุบวกไปอยู่นะ Q เป็นบวกนะฮะ แล้วก็ข้างบนเป็นลบข้างล่างเป็นบวก นะครับข้างล่างเป็นบวก ประจุบวกเนี่ยปกติแล้วบวกกับบวกจะเป็นไงฮะประจุชนิดเดียวกันจะผลักกัน ประจุต่างชนิดจะดึงดูดกันเพราะนั้นแน่นอนว่ามีทิศขึ้น นะถ้าเป็นประจุบวกนะ แต่ข้อนี้บังเอิญว่าเป็นประจุลบ นะครับเป็นประจุลบลบกับลบเป็นไงครับผลักกัน นะครับผลักกัน ลบกับบวกเป็นไงครับดูดกันเพราะนั้นจึง ดูดกัน เพราะนั้นแน่นอนนะครับแน่นอนว่า ข้อนี้เป็นไงครับ น่าจะดูดกันนะดูดกันก็คือมีทิศเป็นไงครับ ทิศลงนะฮะทิศลงเพราะนั้นประจุลบ Q จะมีทิศพุ่งลง ลงสู่ มันก็ไปตรงกับ ข้อที่2นะครับมีอันดับแรกก็คือมีนะฮะมีแน่นอน โดยมีทิศออกจากฐานเมฆออกจากฐานเมฆก็คือข้างบนลงข้างล่างก็คือสู่ผิวโลก นะครับเพราะนั้นก็น่าจะเป็นอันนี้ไม่ใช่นะน่าจะเป็นข้อที่2เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่เราต้องฝนนะครับต้องฝนนะ โอเค เพราะฉะนั้นผมก็ ข้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้ดูย้อนหลังนะครับ สวัสดีครับ